วันนี้เราก็จะมาแพ็คการ์ดกันเลยนะคะทุกคน นี่คือเล็บใหม่ก็ไม่อวยกันนะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะทุกคน เราก็จะเปิดไฟช่วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องแพ็คการ์ดของเรา เราก็จะมาเอาซองแพ็คการ์ดกันเลย ไอ้ เลซิ่งหมีเนยเยอะเกิน เราซื้อหมีเนยยกบล็อกมานะ แล้วก็มีหมีเนยเยอะเกินนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเป็นภูริชัยนะคะทุกคน อันนี้เสียงแหบเลยนะ <coughs> เพราะว่าเพิ่งตื่นจ้ะ เราก็จะเอาซองการ์ดภูริชัยใส่ลงไปเลย ยุ่งยากจังวะ คลิปนี้คือเหมือนยุ่งยากมากอะ ได้แล้วนะทุกคน เราก็จะไปติดสติกเกอร์นี่นะคะทุกคน เราก็จะเอาภูริชัยติดไปเลย เพราะภูริชัยก็ต้องคู่กับภูริชัย คลิปนี้คือแบบดูวุ่นวายมากเลยนะคะ แล้วก็จะไม่แปะสติกเกอร์เหมือนน้องจังทีนะคะ เพราะจังทีเราแปะเยอะเกินไปอะ ดูดิ ข้างหลังมันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เราได้จากเพื่อนเรามานี่เป็นของแท้เราไปซื้อจากช้อปปิ้งมา
ไอ้มันบอกให้เรากลับไปว่ะ
ว้าย บ๊ายบายทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก